สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีแม่เอาบางปูนกุกรบเนี่ย พอพอเจอกับต้อยอีกแล้วนะคะสบายดีกันไหมคะเนาะ เอ่อวันนี้ต้อยก็จะชวนเพื่อนๆมา ต้อยจะซุปหน่อไม้นะคะหน่อไม้กระป๋องที่ว่าต้อย เอ่อซื้อมาแล้วมามารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะวันนี้ต้อยจะมาทำซุปหน่อไม้กินเนาะ ค่ะโอ้เป็นไงมั่งเนาะเพื่อนๆทุกคน โควิดหรือว่าโคโรนาเนาะเออ หยุดยาวเลยค่ะงานต้อยนะคะเนาะเออ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นค่ะนั่งกินนอนกิน ก็เบื่ออยู่นะคะเพราะว่าอากาศอย่างนี้เนาะมันหนาวเออ เมื่อเอ่อเมื่อคืนหิมะตกก็เนี่ยตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วค่ะเออ ที่ต้อยลงคลิปให้ดูว่าเออว่าจะพาลูกเออ มาเล่นนะคะถ้าถ้าหิมะยังไม่ละลายแต่ตอนนี้ละลายหมดแล้วค่ะอืม ก็นั่นแหละเนาะมาเข้าเรื่องกันเลยค่ะเดี๋ยวต้อยมา เอ่อแกะ แกะเอ่อกระป๋องหน่อไม้ก่อนนะคะมาเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คนหน่อไม้เขาก็เออ เขาไอ้นี่มาแล้วนะคะเขาไอ้ขูดหรือว่าฉีกเนาะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต้อยจะมาทำเอ่อ ตัดเนาะ ตัดสักหน่อยค่ะเพราะว่าไม่งั้นน่ะเนาะอืมตัดเขาสักหน่อยเนาะไม่งั้นจะยาวไปค่ะกินแล้วมันไอ้นี่นะคะเนาะ เดี๋ยวตัดสักหน่อย แล้วก็สับนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ไอ้นี่หมดนะคะเราก็ นี่เดี๋ยวเราก็ต้มสักพักนะคะพอต้อยไอ้นี่เสร็จแล้วต้อยต้มแล้วเรามาดูกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้อยมาตำตำพริกไว้เนาะตำพริกไว้เวลาเขาเดือดแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่พริกประมาณสี่ห้าเม็ดนะคะ ไม่เอาเยอะหรอกค่ะเผ็ด เดี๋ยวแสบท้อง หรือว่าจะใส่ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะห้าเม็ดนี่ก็เผ็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ เนาะเดี๋ยวต้อยจะต้อยจะใส่ผงผงชูรสแล้วก็ ข้าวคั่วไปเลยเนาะ ผงชูรสนี่ตามใจฉันนะคะตามใจเราใส่นะคะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ ใส่ไปพร้อมแล้วก็ตำนะคะ เพราะว่าข้าวคั่วต้อยมันยังไม่ละเอียดดีนะคะต้อยก็เลย ตำพร้อมไปพร้อมพริกไปเลยค่ะ ขอลงข้างล่างนะคะ <laughs> ทุกคนต้อยว่าลงข้างล่างดีกว่าลงข้างล่างตำพริกเฉยๆนะคะ เพราะว่าข้างบนมันดังค่ะ คนก็ละเอียดแล้วเนาะเตาเราต้อยตำพริกนะคะ ก็เริ่มละเอียดแล้วน้ำหน่อไม้เราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เยอะแยะค่ะใส่ไม่หมดหรอกเยอะแยะเรากินคนเดียวเนาะ นี่ก็ มะนาวนะคะ แล้วแต่คนจะใส่เนาะใครชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็แล้วแต่จะใส่เด้อค่ะ เอ่อ ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือว่าผักชีฝรั่งต้อย ซื้อมาสดนะคะมันใช้ไม่หมดต้อยก็เลย ซอยแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ นี่ต้อยก็เอามาใส่เด้อ ก็มันก็หอมเหมือนเดิมนะคะมาใส่แกงใส่ ใส่ลาบใส่อะไรมันก็หอมเหมือนเดิมนะคะผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าเราทำ อาหารนะคะเราทำอย่าง ถ้าผักถ้าผักชีใบเลื่อยเราซื้อมาเยอะมันใช้ไม่หมดเราก็ทำอย่างนี้นะคะมันจะได้แต่บ้านเราไม่จำเป็นหรอกมั้งเนาะ อ่าต้อยก็ใส่ปลาร้าเนาะ แต่อยู่นี่ต้องอย่างนี้นะคะ ของเหลือนะคะอย่างเอ่ออย่างอย่างผักชีใบเลื่อยเนาะอืมต้อยก็ จะทำอย่างนี้ตลอดเลยค่ะผักชีใบเลื่อย พอเราซื้อมาเราก็ใช้นิดเดียวเนาะใส่แกงใส่ลาบใส่ เอ่อที่เราไอ้นี่นะคะที่เราต้องใช้ผักชีใบเลื่อยเราก็ถ้าใช้ไม่หมดต้อยก็จะซอยไว้แล้วก็แช่แข็งนะคะซอยแล้วก็แช่แข็งไว้เลยค่ะ อืม ถ้ามันเค็มนะคะเราก็เติมน้ำนี่ได้นะคะ เค็มหน่อยนึงนะคะ โอ้ย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาจัดการ เทใส่จานเอาเลยเนาะ ทุกคนก็เสร็จแล้วเนาะเออ เออซุปหน่อไม้ของต้อยนะคะ นี่ก็ผักเนาะ ผักแพ้ว ผักถั่วพู มะระขี้นกก็หอมเหลือหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ใบสาระแหน่เนาะใบสาระแหน่มาเด้อมากิน ซุปหน่อไม้กับต้อยค่ะเดี๋ยวต้อยตั้งกล้องกินเลยเนาะน้ำลายแตกแล้วค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือเนอะ กินช้อนไม่ถนัดหรอกค่ะต้องใช้มือเนาะ อาหารบ้านๆเราต้องใช้มือนะคะ โอ้ โมเดอร์สีสุปหน่อไม้ของเนี่ย สีสุปตะเปียงเนาะ อืม อืม ไม่มีอาหารอะไรอะไร อะไรอร่อยเหมือนเหมือนอาหารบ้านเราหรอกนะคะ อืม อืม กินแบบนี้โควิดมันจะกลัวไหมเนาะทุกคน <laughs> นั่งกินนั่งกินนอนกินบวมหมดเลยค่ะ เดินก็เลาะนิดๆหน่อยๆก็เข้าบ้านมัน มันหนาวเนาะไม่รู้จะไปไหนนะคะ แล้วถ้าฝนตกไปโปรยด้วยเปียกด้วยไม่รู้จะไปไหนค่ะ ทุกคนถ้าต้อยมีที่นะต้อยจะปลูกเองเลยค่ะเนี่ยจะปลูกไว้กินเองเลยค่ะแต่มันไม่มีที่เนาะ ไม่รู้จะไปปลูกไว้ตรงไหนค่ะ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ อืม เมื่อเช้าออกไป <coughs> กวาดหิมะออกจากรถ ขึ้นมาได้ไม่ ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ละลายหมดเลย หิมะ ไม่รู้จะตกเมื่อไหร่อีกค่ะ อืม อืม เผ็ด เผ็ดค่ะทุกคน ทุกคน ต้อยก็ขอปิดคลิปกินต่อเนาะ เผ็ดด้วยค่ะไม่อะไรหรอกเนาะ ก็ฝากติดตามต้อยด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามชมค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ